โอ้โห เพลงแม่งยังมันเลย แต่ว่าปิดดีกว่านะ โอเค ปิดแล้ว ก็หลังจากที่พี่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ คนดูก็รู้สึกว่าน่าจะชอบอยู่นะ map แนว obby นะครับ แบบว่าชอบกันเยอะอยู่นะที่ผมแบบไปเล่นกับพี่ซันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะทุกคน ซึ่ง map ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือ map no stop obby นะครับ หรือก็คือแบบว่าถ้าเกิดหยุดเนี่ยมึงตายนะครับ เออไอ้เหี้ยซึ่งมันแบบมันโคตรน่าท้าทายนะทุกคน ผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดู ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย คลิปนี้พี่ขอ ห้าสิบ ไลค์พอไม่ขออะไรมาก ไม่ขอเหมือนบล็อกปกติ Blox Fruits เนี่ยผมจะขอ สามร้อย ใช่ไหม อันนี้แบบเอา ห้าสิบ พอเอาพอประมาณนะกลางๆพอนะ ตอนนี้ผมยังแบบขยับได้ยืนนิ่งๆได้ใช่ไหมไม่ตายตรงนี้โอเค ทุกคนก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกัน อันนี้น่าจะเป็นด่านแรกป่ะอ๋ออู้นี่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นด่านนะครับเนี่ยเนี่ยจะไล่เป็นสีไปเลยนะแบบสีลุ้งเลยผม spectate ดูได้ครับเราจะไม่ spectate ดูแล้วกันนะน่าจะเป็นทางนี้แหละทางนี้แหละเออเนี่ยโซนหนึ่งเนี่ย no stopping ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปนี่ก็คือเราห้ามหยุดเลยใช่ไหมถ้าเกิดผมเดินไปแล้วหยุดนี่ก็คือผมตายใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองฮะต้องลองอ่ะหยุด เอ้าโอ้โหตายแบบ delay นิดนึงนะ delay นิดนึงแล้วก็ต้องเดินแล้วคิดว่ามันไม่น่ายากนะอันนี้ทำอะไรแค่เหยียบเฉยๆเหรอโอเคห้ามหยุดนะเราห้ามหยุดนะอันนี้ถือว่าผมเดินแล้วว่าห้ามหยุดแล้วกันนะเนี่ยเขาบอกอยู่นะแบบหยุดเนี่ยตายแน่นอนนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ save นะแบบจุด save อะไรประมาณนี้มันง่ายเกินไปเปล่าเอาดี easy นะทุกคนไม่ได้ยากเลยเนี่ยอันนี้ผมถึงด่านที่สี่แล้วอ๋ออันนี้ save อีกก็เป็น stage ห้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว easy นะครับเนี่ยโอ้อิสปันนี่เพื่อนน้องสาวที่ไปด้วยอันนี้อันนี้มันน่าจะหลอกนะเราต้องขึ้นทางนี้เพราะว่าทางนั้นมันดูสว่างนะเนี่ยสว่างแล้วเดินไปตายแน่นอนระดับผมอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าพลาดนะทุกคนมาดูกันว่าผมกับคนนี้เนี่ยใครจะตายก่อนเอ้ยอย่าอย่าอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งยืนนิ่งเราต้องแบบขยับตัวด้วยนะทุกคนนี่อ่ะโอ้ยมันเริ่มแบบเริ่มเล่นลิ้นแล้วเริ่มเล่นลิ้นนิดนึงอะอืมเอ็งคิดหรอว่าของแค่นี้จะหยุดพรีได้ฮะไม่มีทางหรอกโอ้โหชิวอ่ะผมชิวอ่ะเอาจริงเอ้าเพื่อนไม่นะเอ้าเอ้าทำไมมันมาเกิดนี่มามาเพื่อนเดี๋ยวเราโชว์เดี๋ยวเราโชว์เดี๋ยวเรานำโชว์ตาเนี้ยเรานำโชว์เว้ยชิวครับสิบสามแล้วอันนี้ด่านที่สิบสามแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะเล่นไปได้ไกลขนาดไหนนะเฮ้ยมันชิวอ่ะมีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมวะโอ้ผมนึกว่าจะยากนะตอนแรกแบบนึกว่าจะยากเพราะว่ามันแบบว่าห้ามหยุดเดินเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าห้ามหยุดอะแต่เด็กเล่นได้ชิวๆเลยนะแบบน้องๆหนูๆเล่นได้ทุกคนนะ donate หนึ่งพัน Robux เลยเหรอเฮ้ยมึงรวยเกินเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องเอ้ยมีคน donate อีกแล้วเหรอเฮ้ยมึงรวยกันจังวะมีขึ้นชื่อบอกด้วยนะแบบเหมือนสตรีมเมอร์เลยอะเหมือนสตรีมเมอร์เลยอะแบบบอก donate เอ้ยอันนี้เหยียบเหยียบตายไหมเนี่ยห้ามห้ามห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งพี่จะต้องไม่ตายทุกคนก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยโอ้ยชิลจริงมันมันจะง่ายเกินไปเปล่าเนี่ยด่านที่ยี่สิบหกแล้วผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ยเฮ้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 ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เกือบไปสวรรค์ละกูเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนี้ปีนนะครับค่อยๆปีนเอ้ยอย่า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 ยืนนิ่งผมลืมไปว่ายืนนิ่งไม่ได้ ห้ามห้าม อือหือชิวอ้าวเรียบร้อยเพื่อนแตก อย่านิ่งก็พอพี่บอกแล้ว โอเค zone complete อ๋อนี่คือ safe zone เอ้า อู้อันนี้ top donate ห้าหมื่นเลยโอ้โหมึงน่าจะรวยมากเลยเนี่ยถ้า donate ห้า Robux มันจะขึ้นไหมวะทุกคนเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะอ่ะ donate ห้า Robux เลย มีอยู่พันสองอ่ะไม่น่าขึ้นอ่ะมันต้องแบบ donate เป็นพันอ่ะทุกคนมันถึงจะขึ้นอ่ะเข้าใจปะเศร้าอ่ะกูไม่น่าโดนให้มึงไงน่าเอาไปซื้อเสื้อน่าจะดีกว่านะทุกคนเฮ้ยเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วไม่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  ห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งอันนี้อันนี้อันนี้ โอเคชิวอ่ะเฮ้ย speed มันติด speed ให้ผมอันนี้อันนี้ผมเล่นแบบชิวๆนะไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะทุกคน อันนี้อันนี้โดนตายไหมเนี่ย ไม่น่าตายนะเพราะมันแบบไม่มีแสงเลเซอร์อะไรนะทุกคนเอ้าเฮีย โอ้กูตายเลยมันไหลอะทุกคน เนี่ยมันไหล โอ้ยเอ้าตกอีกแล้วไอเวนเลย เอาดีแล้วเอาดีเฮ้ยเฮ้ยต้องคุมดีๆนะแม่พี่ตกจริง เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มยากแล้วอันนี้อันนี้ยากจริงมา easy อะครับน้องของแค่นี้เอาไปให้เด็กอนุบาลเล่นก็ยังเล่นผ่านนะทุกคน แม่งชิลจัดไกลยังวะ เฮ้ยอุ้ยอืมชิลชิล เฮ้ยเกือบโดนนึกว่าจะโดนอ้าว ตายเลยอ่ะนี่มันต้องแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนสามนะโอเคผมถือว่าผมเล่นได้ไกลนะปลดล็อก achievement ด้วย นี่ก็มีคน donate กูจะไม่ donate ให้มึงอีกหลอกแดกตังกูห้า Robux ครับอุ้ยอะไรครับเนี่ย มามาถึงกระเด้ง อ๋อต้องเหยียบต้องเหยียบเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจุ๊บ ไม่น่ายากเกินมือผมกูบอกแล้วจะถึงด่านที่หกสิบแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามห้ามยืนนิ่งต้องต้องมีขยับซ้ายขวาซ้ายขวานะ ไม่งั้นจะตายกลางอากาศได้ผมว่า นี่ ชึบ อ๋อเอ้าไอ้เหี้ย ล่วงล่องเลยกูไม่ล่วงไม่ล่วงโอเคเกือบแล้วอีกนิดเดียวกูเอ้ยมันไหลแล้วมันไหลเองอีกแล้วอ๋อเมื่อกี้ที่ผมยืนนิ่งผมเลยตายทุกคน ยกโอ้โหเชี่ยเอ้ยมันเริ่มแบบเล่นลิ้นแล้วอ่ะเอ้ยเพื่อนขอให้มึงตาย เอื้อกูขอโทษ กำตามสนองไปเอ้าโอ้โหกูตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ยไม่ขนามือพี่เอ้ยเหมือน เหมือนเก่งเหมือนเก่งเหมือนเก่งชิวแล้วกูชิวไง คือถ้าเกิดคนดูได้ลองเล่นอ่ะคนอาจจะเข้าใจผมนะว่ามันมันแบบมันเดินยากกว่าเดิมอ่ะเขาบอกว่ามันแบบว่ามันเล็กลงนะขอให้คุณโชคดีโอเค easy โอ้โหเดินตรงๆก็ได้ครับอันเนี้ย เด้งดึงอันนี้อะไรอ่ะอ๋อปกติ save เออพูดถึงแบบว่าเล่นเล่น map แบบนี้แล้วผมแบบนึกถึงไอ้นี่เลย Tower of Hell เลยนะทุกคน ก็เอ้าเฮ้ยกูกำลังอธิบายก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่เนี่ยไปเล่น map Tower of Hell ก็กดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยคลิปนี้ขอห้าสิบไลค์นะครับของ่ายๆเลยไอ้สัตว์เอ้ยพี่ขอไลค์หน่อยทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยตอนเนี้ยมันไปไงอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ๋อน่าจะไปตรงกลางถูกแล้วไปตรงกลางอ่ะ เอาเฮ้ยเอ้ยกูจะกระโดดเข้าไปทำไม แล้วก็เด้งขึ้นข้างบนใช่ไหมโอเคครับ chill แล้วก็ easy ครับเข้า safe เป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยโซนที่สี่แล้วว่ะ โคตรตึงอ่ะอันนี้ก็อยู่โซนสี่นะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบด่านที่แบบ walk speed นะก็แบบมันจะเร็วขึ้นนะแต่ลองดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนพี่ก็ต้องแบบเอาเฮ้ยมันเป็นที่พื้นอีกอะคือพื้นมันลื่นนะอันนี้พื้นมันลื่นจริงๆนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะเว้ยพื้นมันลื่นจริงเนี่ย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  เนี่ยสังสังเกตดีๆนะพื้นมันจะแบบเงาเงาอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เนี่ยเฮ้ยอี easy chill ครับ chill นี่ chill มาก ไปต่อเลยครับไปต่อเอาไอ้เหี้ยเออ เฮ้ยหรือว่าผมต้องเดินเดินฝั่งซ้ายไปทุกคนเออแบบนี้น่าจะ work กว่าเออแบบนี้ก็สิ้นเรื่องนะมันก็จบแล้วอุ้ยอันนี้เร็วอันนี้เร็วจริงอุ้ยอุ้ย อ่าฮ่าไอ map นี้เล่นลิ้นนะ ปึ๊บนี่ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก ไม่ได้แดก อุ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยจะผ่านแล้วว่าด่านที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะทุกคน ผมรู้แล้วข้ามไปแบบข้างๆอ่ะเออเนี่ย ปึ๊บถึงไหมถึง easy easy ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนปึ๊บ chill ครับโอเคตรงเด้โอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง ไม่ได้โม้แต่แบบมันยากจริงนะ โอเคโอเคต้องใช้ความชำนาญขั้นสูงนะใครไม่ชำนาญเท่าผมนี่ก็คือทำไม่ได้นะ นี่อ่ะอืมเอ้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันมันบังคับผมอ่ะมันมันบังคับผมอ่ะดูดิมันบังคับผมนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะต้องค่อยๆกดเออชิวไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ว่ะ นึกว่าจะยากกระโดดเฮ้ยผมน่าจะกระโดดอีกฝั่งหนึ่งนะ มันหนืดอะมันหนืดแล้วมันยากมากทุกคนอุ้ยหนืดแล้วยากเฮ้ย โอเคได้ได้เฮ้ยนี้อันนี้ยากอันนี้โอ้ยยาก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 ห้ามห้าม กดดันอ่ะทุกคนเข้าใจไหมก็คือมันแบบไม่ให้ยืนนิ่งอ่ะมันกดดันอ่ะมันก็เลยแบบต้องเดินเลยเอ๊บเอ้ยอย่าอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งโอ้ย ง่ายเกิน no jumping this stage is safe อุ้ยอันนี้ห้ามกระโดดแล้วนะมันบอก ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับไม่น่ายากเท่าไหร่เนาะ โอ้ย บล็อกมันใหญ่เกิน ไลเปอร์เอาสุดไลเปอร์มันเอาสุด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไลเปอร์เอาสุดนี่ไง เดี๋ยวครับโอเคกระโดดได้แล้ว It's driving time ทำไมอ่ะให้ขับรถเหรอเอ้ยนี่ไงโอ้นี่รถผมเหรอเนี่ยเฟี้ยวสุดๆไปเลย เอาเลี้ยวอ๋อเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยรถเร็วอ่ะ งั้น มาครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อชิปหายละ โอ้โนครับ อืม ชิวอ๋อความความความใจเย็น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 ไอเปอร์มึงทำได้ทำได้ โอเคทำได้ เอ้ยรอดโอเคครับ save แล้วเรียบร้อยแปดสิบเก้านะทุกคนใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้วผมเล่นถึงหนึ่งร้อยเลยละกัน เฮ้ยเอาเก้าสิบพอดีกว่า เอาตกเลยอ่ะ เกินปุยมุ้ยนี่ไงแล้วกูชิลโอเคครับเป็นโซนที่เก้าสิบแล้วนะครับโอเคนี่ก็เป็นโซนที่ห้านั้นทุกคนก็โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครมี map ไหนแนะนำพี่เนี่ยก็แนะนำได้นะครับทุกคนคือพี่จะไปเล่นให้หมดเลยนะแนวแบบพวก Obby Escape หรืออะไรพวกเนี้ยหรือแนว roleplay หรือแนวแบบยิงปืนหรืออะไรก็ได้นะครับยกเว้นแบบแนวอนิเมะนะผมแบบขี้เกียจเล่นนะครับมันเบื่อนะบางทีโอเคคลิปนี้พี่ขอห้าสิบไลค์ครับโอเคไปละบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว
Travel จังหวัดไปจังหวัดมึงกับกูคนละชั้นเราห่างกันไกลเป็นปีๆ I make a fucking lot of money down cause we running จาก city to city กูทำกันจนเช้าไปยันดึกใช้ชีวิตกันในตึกกันกับตึกกัน you feel me?